ในวันนี้ครับ Roblox ก็มีของฟรีมาแจกกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้ครับอยู่ที่เกมนี้เลยครับ กับเกมอย่าง Solarpunk Simulator นะครับ นี่เป็นครั้งที่3นะครับที่มาอัดเก็บของฟรีในเกมนี้นะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยจะมีของฟรีมาเพิ่มอีกนะครับ คืออีกเหลือประมาณสักชิ้น 2 ชิ้นน่ะไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับกันในเกมนี้นะเนื่องจากว่ายังเหลือคอนเสิร์ตของ Boy UK นะครับที่ยังไม่มานะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมานะครับภายในเดือนนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาเก็บของฟรีกันก่อนนะครับ เป็นของฟรีภายในเกมนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเก็บไอเทมชิ้นนี้ครับ ต้องบอกเลยว่า ใช้ความอดทนสูงมากนะครับ เนื่องจากว่าคุณเนี่ยต้องเล่นเกมนี้ครับจนจบนะครับ จบที่นี้คือไปถึงครับตรงจุดของ Aqua Punk นะครับ ตรงนี้ ซึ่งพอถึง Aqua Punk เนี่ย นี่ครับ มันจะมีประตูคั่นอยู่นะครับ ประมาณ 2 ประตูมั้งไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ให้ทำการเปิดประตูทั้งหมดนะครับ ภายในเกมนี้จนครบ คือทุกประตูครับ จนกว่าจะถึงจุดนี้ครับ จุดที่เป็นประตูวาร์ปนะครับ เพื่อรับไอเทมไปนะครับ เป็นกล่องสมบัตินะครับ ใส่ออต้า อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าเก็บยากจริงนะครับ เนื่องจากว่าผมใช้เวลาประมาณ 2 วันนะครับ ในการเล่นเกมนี้จนจบ ซึ่งมันนานมากนะครับ ถามว่ามีวิธีไหมที่จะให้เกมนี้เล่นได้ง่ายขึ้นหรือว่าไวขึ้น ง่ายๆครับ เพียงแค่เนี่ยครับ ใช้ตรง free gift ตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้ กดมาปุ๊บมันจะมี free gift อยู่ โดยจะมีทุกวันนะครับ ภายในเกมนี้นะครับ ซึ่งคุณเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับ โดยตันสุดอยู่ที่ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ คือไอ้กล่องใหญ่นี้ ซึ่งถ้าเก็บมาแล้วเนี่ยครับ จะได้เป็นพวก เป็นเพชร เป็น Solar Bean นะครับ หรือว่าเป็น buff นะครับ เป็นพวกเนี่ยครับ boost คูณ2ตังคูณ2 Experience แล้วก็คูณ2 Power อย่างเงี้ย ในการที่ช่วยนะครับในการเล่นเกมนี้นะครับ หรือว่าใช้เนี่ยครับ Battle Pass นะครับ ในการที่เก็บนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันอัพจากอะไรนะครับ แต่ถ้าถึงระดับที่ต้องการนั้นเนี่ยก็เก็บมาได้นะครับ เพื่อรับนะครับเป็น buff นะครับ เป็นพวก Solar Bean เป็นเพชรแล้วก็เป็นน้ำยานะครับ เพื่อใช้ในการช่วยเล่นในเกมนี้นะครับ เกมนี้ต้องบอกเลยว่าคุณใช้ Robux ซื้อไม่ได้นะครับ คุณต้องฟาร์มอย่างเดียวนะครับ กับเกมนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับใครที่อยากเก็บจริงๆเนี่ยก็พยายามนะครับ ผมเอาใจช่วยนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม